คู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกฤษณะดีอินสุพรรณบุรี สาครมณประภัยกิจธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยกฤษณะดีอินสาครมณประภัยกิจ แข่งขันโต๊ะที่สิบสองครับ คู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิติภาคชัยมีแสงการบินไทย วัชรพล ราชโหดีแจนดากอน กิติภาควัชรพล แข่งขันโต๊ะที่สิบเอ็ดครับ คู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองภักดีวิศวกรรมปรีดา จ่าสิบเอกวินัยศรีเสนสโมสรกองทัพบก ภักดีจ่าสิบเอกวินัยแข่งขันโต๊ะที่สิบหกครับ คู่ที่ร้อยแปดสิบสามกิติพันธ์โรจน์สมสกุลปิงปองเทนนิส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาย
เด่นชัยหลวงพลานันท์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวค่อยบัมเข้าได้
อ๋อเดี๋ยวค่อยแชร์เอานะ
กิติพันธ์เด่นชัยแข่งขันโต๊ะเจ็ดครับ